สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี 42 นะครับ วันนี้หลาย ๆ คนที่ถามผมว่าผมซื้อรถแล้วผมมา service ที่ไหน ผม service อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเลยครับว่าผม service อะไรบ้าง อย่างคันนี้ 796 ที่ผมรับมาแล้วที่บอกว่าขับวิ่งแค่ 844 กิโลเท่านั้นเอง วันนี้เราเอามา service ให้เลยแล้วก็มาดูว่ารถมันมีอาการอะไรบ้างก็ตอนแรกที่มาเจออาการเบาดับนะครับ แล้วก็แบตหมดเนื่องจากว่ารถมันจอดนานนะ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ไปลูกนึงเป็นการเบิกใหม่ มีใบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ จากอู่นะ แล้วก็ล้างลิ้นปีกผีเสื้อ แล้วก็แก้ระบบไอที่มันจะทำให้มันจะเป็นปลาวาฬออกมานะครับ คือทุกอย่างเราจากการเปลี่ยนให้หมดอะไรที่มันเป็นอาการสามัญประจำรุ่นเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย โอเค ลืมเลยครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่เดสโมกาลาดคลอง3นะครับ ใครที่อยากมา service Ducati เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้นะครับ ทางใต้คอมเมนต์แล้วก็อู่ยังติดต่อยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูที่ตัวรถกันต่อนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถเดิมๆท่อกรองกล่อง Ducati Performance เช็คหมดแล้ว คันนี้ติดมัดจำแล้ว รถที่เราซื้อมาทุกคันที่ร้านนะครับ เบื้องต้นผมจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้าหลัง น้ำมันคลัตช์หัวเทียน2หัว แล้วก็เติมลมยางหน้าหลังนะครับ ตั้งโซ่สเตอร์อันพวกนี้ แล้วก็ เรื่องไดสตาร์ทเนี่ยครับมันจะเป็น case by case ที่ผมเปลี่ยนให้นะถ้าสมมุติว่ารถมัน3ขีด4ขีดไดสตาร์ทสตาร์ทไม่มีแรงแบบนี้ผมก็จะซื้อไดเดนโซที่มันเป็น made in Japan แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูด้วยว่าคลัตช์มันลื่นไหมอะไรไหมผมก็จะทำการขี่เข้าเมืองเลยให้มันร้อน4ขีด5ขีด ถ้ามันร้อนจนให้เครื่องมันร้อนมากๆ แล้วเราลองดับเครื่องสตาร์ทดูดับเครื่องสตาร์ทดูแล้วก็จับอาการว่ารถมันมีอะไรผิดปกติบ้างครับพอมันมีผิดปกติอะไรนิดหน่อยผมจะเอาเข้าอู่นะครับ แล้วก็จะ service ให้จบพร้อมส่งทุกคันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่เดสโมกาลาดแล้ว service มาตั้งหลายปี ไม่เคยมาแนะนำให้ใครรู้จักเลยครับ ก็ ช่วงนี้งานที่อู่เขาค่อนข้างยุ่งนะครับเพราะว่ารถจะรับ service แค่ Ducati เท่านั้น แล้วก็ อู่นี้เป็นอู่ที่ผมไว้ใจมากที่สุดเลยนะคือทำได้แล้วจบทุกอาการนะครับ เนื่องจากว่าแบบอะไรที่มันมีไม่จบผมก็จะให้พี่เขาเสียบคอมไม่เลย แล้วก็ดูว่าอะไรมันเสียบ้างอะไรมือสองพี่เขาก็จะมีสำรองเป็นบางชิ้น แต่ส่วนมากก็จะมีทุกชิ้นนะ แล้วก็อู่นี้ค่อนข้าง friendly นะครับ คุยได้แบบง่ายมาก บางอย่างก็ลดราคาได้ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะรีบกลับไป เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบส่งรถในวันนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ผมฝากร้านผมด้วย Hobbit Gym HobbitBike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 แล้วก็ Desmo Garage คลอง 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ แปะแผนที่แล้วก็แปะเบอร์ติดต่อของเจ้าของอู่พี่สมาให้นะครับ วันนี้พี่สมาไม่อยู่เราก็เลยไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่สมานะ แล้วก็ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันขอบคุณมากครับ คุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับ